ให้กลายเป็นกระดูกไอ้พวกนั้น
สเกลตัน
มึงอยากกินไข่ต้มเหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้แม่งเดินถือไข่มาหากูไอ้เหี้ย มันดรอปไข่ให้กูด้วยเอสเค
มันอยากทำใหญ่คือมันอยากทำใหญ่ ซอมบี้ที่มันถือไข่มาหามึงอ่ะมันกินไข่ต้มไงมันจะให้มึงทำใหญ่เลย
โห
ฮะ ฮะ
งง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  ระเบิดมาระเบิดมาครับ
ถ่าน ปั๊มถ่านก่อนอย่าเพิ่งมาหากู ผมกำลังปั๊มถ่านนะน้อง
069336
งงมากเลยแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู คุณงงอะไอ้แบบมีไอ้เราตอนสร้างแคมป์ไฟนะเอาใช้ถ่านแค่อันเดียวตีแคมป์ไฟก็ถ่านแบบสองอันว่าตึกฟอก
เพราะว่าไฟมันไม่กับไม้แล้วก็ หลักการ เราจะรับไม่ต้องสนไม่ต้องสน
ฟิสิกส์
โอ้ย นี่ใจเย็นพี่ชาย ขอเวลานอกโอเค
เยี่ยมใหม่
ทำไม
โอ้ย
จุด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 ตกลาวาไปตกลาวาไปไม่ตกโอเคดีมากเนื้อได้ กูไม่ได้ตีกูตกลาวาแทนแล้วไหนเนี่ย กูสกีแล้ว เมื่อไรกูมีโล่แล้ว ทีนี้ก็เลยทำทานแล้วน้อง เดี๋ยวเข้ามาใกล้กูนะ
กา แหลกไร้คมเดนไอ้เหี้ยแล้ว โอ้เบียว กูด่าตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ยควยงานเงาโง่ย
เมื่อไหร่มันมาค้ามึงเสร็จเนี่ย
เนี่ยเช็คอินอยู่ปะนึง
โอ้ยมือแขน
ดีมาก ดีมากเฮ้ย เฮียอะไรสุดแม่งมึงเฮียอะไรพ่อมึงสั่งสอนไว้เสือกเรื่องชาวบ้านนะคุณเนี่ย เมื่อกี้มันกูเห็นอะไรแบบๆนั่นไงกูว่า
เอาละ ท่านผู้ชมที่ไหนมาดูผมนี้ละแล้วคุณเห็นผมว่าผมเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปจากคุณกิตนะไม่ต้องสงสัยนะผมใช้ mod นะครับอันนี้ไม่ใช่โปรนะอันนี้เป็น mod นะแล้วกูจะไม่แบ่ง mod มึงด้วย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ เล่นอะไร เล่นดี
กูจำที่คุกกูดิ
คุณ work คุณ work อยู่คุณ work ไอ้เหี้ยขอบคุณมาก ยังอุตส่าห์ใจดีตอบให้กู
มาไงเนี่ยเฮีย
โอ้โอ้
อืม วิ่งปาด
เดี๋ยวนะมึงโอ้ย
โอ้ย
อาคนเป็นสองเพลง
เจริงแค่สุด
ไม่มีเหี้ยอะไร
กลางเนื้อเขต
มันมีเสียงในตัวมันไม่อยู่นะ
และ เดิม
เดี๋ยวนะ กูมาไง
เข้ามาแล้ว ฮะ
โอ้โอ้ย
ไปไปลงไปเออนั่นแหละน้องลงไป
จอกูไม่
ลงไป
จอก็ไม่ลื่นจอก็ไม่ลื่นไม่ใช่จอก็ไม่ลื่นจอก็ไม่ลื่นเกิน
กินตัวอะไรวะ
จะตายห่าไหนเฮีย เฮ้ยกูอยู่มา2 วันแล้วกูเพิ่งเจอแกะตัวเดียว
เนาะ
หนุกเลยอ่ะพี่มันไม่หนุกเลยมันไม่มอสโอ้พี่มันอยู่กับไอ้นี่ดีกว่าอยู่แบบทรมานไปดีกว่าพี่
เดี๋ยวไม่เอา
ไอ้มอสที่มันมอนมันเก่งเกินผู้เกินคนอ่ะ
What the fuck ไอ้เหี้ยนี่
มอนระดับมอนระดับไอ้อีบีระดับหมอลำพี่
มันรู้ไหมเราสามารถสร้างปากกาได้ครับปากกาได้ด้วย ไม่รู้ว่าแล้วเรา เออ
ระบาดเลย จริงไม่โหลดด้วยไอ้เหี้ย
กินไม่โหลดอ่ะ
โอ้ my god ผมต้องนอนเตียงสีชมพู
หวานเชียว หวานเชียวเลย กูจะอะไรวะกูจะเอากูจะเอาโค
เมื่อยแขนนะรู้ไหม
นั่นเราก็จะได้ตรงนี้มา เราก็เอามานี้มานี้แล้วก็ตรงนี้
เรื่องคือขยะ ไม่
ก็ย่างเนื้อแกะ
แล้วก็เอาสีเพียงแค่ สีเพียงแค่สะเก็ดเล็บไปทาบนเตียงเตียงมันก็จะกลายเป็นสีทั้งหมดเลย สมเหตุสมผล
เฮ้ย ฟิสิกส์ไง
ไม่ได้ ครับ
โอ้เสียปริศนา
โอเคโอเคโอเคเออ โอ้ย
โอ้ยโอ้ไม่แม่ง
ไม่แบบสองดี
ไอ้เหี้ยไม่ใครมันโดนหนูกัดไว้สัตว์
ขมุยไปละมาแค่นี้แหละ
กูมาแล้วเมื่อกี้เสียงปริศนา
กูได้ยินเหมือนกันอีกอะเสียงขึ้นมา
ก็คือ
กูแบบว่า
เด็กคือสองพี่น้องอีกแล้ว
เฮ้ยแกะโอ้แกะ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 ไม่แกะแกะ
เดี๋ยวเบลมีสองพี่น้องกายพร้อมในกอง
มี
ไหนของ
ของนี่นี่มันเดี๋ยวจะน่ากินไปหมด
ถ้ามึงมาดูในคลิปกูมึงจะได้ยินเสียงเพลง
อะไร กายเป้า ไข่ต้มได้ไหมวะอยากแก่ไข่ต้ม
กูรู้ว่ามึงก็ไม่ได้กูรู้ว่ามึงก็ได้ยินเสียงเพลงเหมือนกัน
ไม่ได้ยินกูได้ยินเสียงไมค์มึงช็อตเนี่ย
ไม่กูชอบเหรอวะ
อืม ไมค์มึงแบบมึง แบบ อืม เฮ้ยแม่โอ้แม่ลูกสองเงี้ยแค่
ฉันไม่อยากทำ ไม่กูโดนหนูกัดแต่ว่า
ไม่โดนหนูกัด
เออทุกคนมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ เอ้ยแล้วดาวมันอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ กลับบ้านกูนานจะเรื่อง
กูไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไม ไมค์มึงช็อต วอชิต มึงเคยเห็นเวลาไฟมันประกายมึงเห็นไฟอะไรเวลามึงเคยเห็นมึงเคยจุดไฟแช็กไหม เฮ้ยเสียงไม่เป็นอย่างนั้นเลย
โอ้โอ้โอ้
เป็นเหี้ยอะไรวะ
น้ำของมา
ซอมบี้ซอยจุเลย
อุ้ยมันไม่ได้ดิกระจอก โอ้โอ้ รอบที่สามเลยครับ
เฮ้ยตรงนี้ต้นอ้อยอยู่
เอ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ของพ่อของแม่ นี่นี่นี่ไง ของพ่อของแม่ ไปกันด้วย อภิวันใจเย่ กดกูแต่หน้าจอทีนี้หมุนหมุนปิ้วหมุนปิ้ว
อืม โอเค
ต้าเจียงเจ้า
ถ้าเรา
อุ้ยอย่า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  ผมไม่นิ่งขนาดนั้น
เท่าไหร่วะ7อัน
กลับบ้านยังไงก็ไปถึง กลับบ้านยังไงหาวิธีได้อยู่แล้ว
ตาย พอดีเลยนี่เคเก่งอย่างไรสัตว์
โอ้ย
โอ้
เอาตั้งจริง เอามีสองตัวเอาไปละ อุ๊ย
นั่นแน่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กูว่าข้างล่างคงไม่ได้ปลอดภัยแล้วแหละ
พ่อมึงเนี่ย
ฉันว่ากูว่าคงต้องทำอะไรสักอย่างกับข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือสิ่งหนึ่งเดินขึ้นมาจากข้างด้านล่างแล้วแบบ
อุ้ยลื่น
ลื่นลงลาวาด้วยนะเนี่ยนี่เคเป็นการลื่นเป็นความลื่นแบบร้อนแรง The fuck
กูเริ่ม โอ้กูมึงรู้ไหมกูอยู่กับพี่อาราบินมาตั้งสัปดาห์แล้วนะเว้ย <laughs> วันวันหนึ่งกูจะได้เกี่ยวว่าการงานกีบีดีไหม
อุ้ย โอ้กูเหี้ยแม่งมีเซอร์ไพรส์จริงด้วย
กีบีดีเลย
มันมีเซอร์ไพรส์กูจริงด้วย ถ้าว่าไปแล้วก็ถือโล่ไปได้นี่หว่า นั่นไง อีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ดีกว่ามีสองตัว
มันมาอีกแล้ว มันเกิดเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ก่อนอย่า
มันเป็นห้องอยู่นะ
ไปไกลๆไปไกลๆกูอย่าเฮ้ย กูจิลตี้เออไม่ใช่ บูก้าเจ้าน้ำตา ต้าเฉียงเจ้า
มันคงมืดน่าดู ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์กูใช่ไหม อย่านะ
พี่
ว่า
มึงลงมาผีไหม
ไม่
โอเค
ทำไมเจอ
ไม่มีเลยไม่มีเลย อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้เรื่องนี้กันจะไม่ยุ่ง เจ็ดก้อน
ท้องไหนกันละไอ้เหี้ย เจอโทษได้กันละ
มึงเอาไปถมบ้านไหม ทองแดงเยอะขนาดนั้น แล้วต้าเฉียงเดียว ของมันก็กันใช่ไหมจะเก็บฟาร์ม โอ้ยเอาผมถึง2เฟรม กูกลายเป็นเจ้าบ้านสกุลเจนิงอีกแล้วแม่ง
วันที่สองแล้ว
ราทิส พ่อมึง เอ้ยมันล็อกมาเอ็มบอกกูมันโกมันโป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  จะต่อแค่นั้น หาเขาได้กัน โอ้ยอยู่ได้
อ๋อ กูก็เริ่มใกล้เจอถ้ำแล้วแหละ
อะไรนะ
กูเริ่มใกล้เจอถ้ำแล้ว กูขุดมาไม่เจอฐานเลยแต่กูเจอถ้ำ ถ้าหนึ่งว่าจะไม่ใช่ถ้ำธรรมดาซะด้วยสิ
เผื่ออาจจะมามึงเดินหน้ามาอีอาจจะมาโผล่บ้านกูก็ได้ ถ้ามึงลงลึกซะถึงชั้นหินดำมึงถ้ามึงเดินมาต้องแบบเจอบ้านกู ดีสเลต โอ้ยกูเมื่อย
อืมถอดกูหมดละ
จะกลับมาบอกความรู้เรื่อง โอ้ยสัตว์ จอมันนี่ก็หันลื่นเหลือเกิน
ทองแดงอีกแล้วเหรอ อะไรกับกูบ้างไม่ว่าทองแดง
แล้วกูก็ว่าทำไมกูนอนหนาวกูถอดเสื้ออยู่นี่ นี่ไงขอใส่เสื้อ เอ้ย
เดี๋ยวกูลง add-on ทำที่ขุดอะไรทองแดงทำอุปกรณ์ได้แม่งเลยสัส
กราบสวีดัสสวัสดี โอ้ย
เต็มไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์
ฮะ
ตอนมืดๆไปตีกูพอกูปักมันนั่นแหละตีกูพนันเลยไอ้เหี้ยมึง
เล่นตูดมามันเล่นตูดมาแล้ว มันเล่นตูดมาแล้ว
ไม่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 
The fuck
ไม่กูไม่ได้กูไม่ได้ กูกำลังเก็บรักษาตูดกูอย่างดี
เป็นทางขึ้นที่เข้าคือเป็นทางขึ้นที่ขึ้นแล้วเมาไม่มา บ้านดูดีขึ้นเยอะเลยอ้าวหมูโทรแล้ว อ๋อ อันนี้มา ยิงมานั่นแหละเนาะดีอ้าวไอ้สัตว์ ให้โดนดิ ไอ้เชี่ยแม่งไม่โดน โอ้ ไม่ตายก่อนแน่ไอ้เหี้ย โอ้โหยัดเข้มันคอมโบช็อตกู มันนี่เลย นี่เลยนะ อย่าแดกมาเหยียบข้าวกู
มันจะเออ อ่านรู้ทันกู
เดี๋ยวเรื่องมันกระเด็นไปนู่นเลย ที่แกะ แกะอีกแล้วแกะแล้ว
สปอนซอมบี้
ฮะ แน่ แบบ กูเจ็บใช่ไหม
ฟังเพลงแล้วรู้สึกง่วงละ
เพิ่งง่วงเลยเนี่ย
จะเปิดเพลงอื่นก็ไม่ได้กูติดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
จะเปิดเพลงอื่นก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ก็ดี ฮะไม่เนียน
อะตกน้ำ
มึงหลบสายตากูไม่ได้หรอก ตาคุณนี่มีไม่มองตูดมึง
เกือบไปแล้ว ต่อยก็ทำไมต่อยเยอะจังวะ
ว่าอีกสักวันหนึ่งกูคงได้โหลดแล้วก็มาจาไม่ได้จริงนะพูดจริง
ในโทรศัพท์ใหม่แล้วนั่น
ตอนนี้ กูมีโทรศัพท์ที่มีกิ๊กเยอะกว่าโทรศัพท์ของกูที่กำลังเปิดเพลงอยู่
ต่อยเยอะใช่ไหมกูทำฟาร์มไปต่อยแม่งเลยอะ
ฮะ
ไปต่อยเยอะใช่ไหมทำฟาร์มไปต่อยแม่ง แม่มึงอ่ะไอ้สัตว์ หลบไปเหี้ย นี่ดิ ต่อยไว้กูแล้วไงต่อย เ
อยากเห็นครับ
ดี๋ยวเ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 ดี๋ยว มันจะแตกกัน
โอ้ยคอนกรีต
อ๋อ the fuck
แล้วเพชรกูหายไปไหนอ๋อ ไม่ใช่เพชรดิธานกูหายไปไหนหมด
อืม เอาต้อยมาหา เอาต้อย มันไปไหนมาหมดแล้ว
หลังแหก
ไปไหนหมดแล้วตกลาวาหมดแล้ว
นะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่สี่มึงเห็นอยู่หนึ่งสองสามสี่มึงเห็นอยู่สี่ตัวเลย ไอ้เหี้ยไม่เจอต้อยกูเจอแมงมุมแทน สัตว์ เดี๋ยวเพียบเลย โห โห โอ้โห นี่มา
กูเอ้า
เหี้ยโลแตกคุย ให้มา เด็กก็เด็กมามาดิ มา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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดาบกูก็แตกไอ้สัตว์ ขวานเฉาะแม่ง
พี่กูมีคำถามหนึ่งอย่าง กูมีคำถามหนึ่งอย่างพี่หนึ่งอย่างครับตอนง่ายๆพี่ มึงได้เตียงยัง
ได้แล้ว แล้วต่อยกูหายไปแล้ว มันมาฝรั่งมาแทนดิเค กูมาฝรั่งมัน มึงเลี้ยว โอ้ มึงไม่มาหากูแล้วหรอมึงมาเนี่ยมา
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มึงแหกหน้าพ่อมึงเยอะไอ้สัตว์ชบแล้วตบหน้าแม่งไอ้เหี้ย คุย ให้เหล็กกูฟรีด้วยนะเยี่ยมไปเลย ขอบคุณสำหรับเหล็กครับ ทำกูต้องเอาเหล็กไปทำโล่ก่อนวะไอ้เหี้ยโล่มันโล่จำเป็นกว่า
สัตว์ประหลัดบอก
มันบอกว่า no scope มัน <laughs> no scope skeleton เลยนะ
หนูผมนี่หนูผมนี่ หนูผมมากกว่านี้มา นี่มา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 นี่สัตว์มานี่ ไงสัตว์
นี่เจออะไรต่อย มานี่นี่ต่อย นี่ไหม
ได้ให้ดูฟรีกูปี
นี่ไหมต่อยไหมต่อยไหม ไม่ใช่ต่อยต่อยหลุด